สวัสดีจ้ะวันนี้เราจะพาพวกทุกคนไปดูวิธี การทำยากันนะจ๊ะในเกม Roblox จ้ะถ้าเกิดทำแล้วไปดูกันเลย ก็รอกัน เปลี่ยนแนวตั้งเป็นแนวนอนนะยะ ก็รอมันนะยะ รอมันยะ อักไม่มีไวไฟนะยะ มันก็จะเล่นไม่ได้นะยะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เกมค้าง นี่เกมมีการอัปเดตมาใหม่ มันมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยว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  ก่อนอื่นขอออกจากเกม เอิ่ม ทำไมมันค้างเนี่ย มันค้าง โอเค เกมที่มันอยากปั่นที่เคยเห็นใน TikTok ก็คือ เกมนี้นั่นเอง เห็นว่ารถไฟมันเยอะมันปั่นดี มันขำดีก็เลยอยากเล่นแบบนี้ดู ปรากฏว่าใช่เลยปั่นจริง อ่า ก็เข้าไปในเกมได้เลยนะ ก็ ปกติเขาจะทำเฮ้ย ปกติเขาจะทำคนละเรื่องแหละ เขาอาจคนละเรื่องนิดนึง เขาอาจจะคนละเรื่องแต่ก็ขออภัยนี่ไง เกมเขามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโห มาเพื่อน เอาละ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวทำไมกดไม่ได้ ทำไมกดไม่ได้ เกมค้าง อ้าว เกม อ้าว เกมค้าง โอ้ยังกระจักกระซ่าเลย อ้าว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นายลืมเขา เดี๋ยว นาย โวรภารสมิ พระพุทธานังโวรภารสมิ พุทเวตังรัสโยภาพิดาพิพันธ์ไมเยสัพพสุขสัพพโส อา ชนะ สัมภะทานังสัมภะทานัง ก็คือเขาเจอเพลงเวอร์ชันอันนี้แหละ เดี๋ยวทำไมค้างอะเนี่ย เกมค้าง อ้าว แต่ละเพราะตัวละครเราแหละค่ะ ตัวละครเราอ่ะมันคือผี ตัวละครเราคือผีเฉยเลย คือมันจะทำให้แบบเรารู้สึกแบบว่ากลัวๆนะ ตัวละครของเขา
มันเก่งอะบอล
ตัวละครคือตัวละครของเขาคือผี ซึ่งคือแบบเขาเอาลายผีมาใส่ใช่ปะ วิญญาณก็เข้าไปในตัวละครของเขาเฉยเลยก็คือของฉันนั่นแหละ ของฉันเองค่ะ อืมก็เลยรู้สึกแบบว่าพอเข้ามาใหม่ ตัวก่อนเพื่อที่จะตั้งที่ให้เป็นตัวละครของเราเหมือนเดิม ปรากฏว่าผิวดำไม่ใส่เสื้อ และไม่มีหน้าด้วย โอ้โห มันคือผีจริงๆ วิญญาณผีจริงๆนะคะ มันก็สร้างมาให้แบบบักบักเองอะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องระวังด้วย เสื้อคลุมที่มันเป็นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ก่อนรู้นะ รอสักครู่นะครับ อ่ะ รอกันหน่อยนะ ตัวละครที่เขาสร้างมาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตัวละครตัวนี้นะคะ ตัวละครแบบว่าน่ากลัว สุดๆเลยคือในข้างในมันในวิญญาณของมันคือวิญญาณผี นั่นก็คือนี่เลยภาพลายที่เป็นแบบลายผีแบบนี้เลยนะคะ ตัวละครมันเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งคือแบบว่าทำให้อึ้งเลย ก็คือดีเลย จะได้ให้มันอะไปเล่นอะไรสนุกสนุกมันก็จะได้มีความสุขนะ มันก็จะได้ไป อยู่ความสุขกับตัวเองสักทีที่เขาทำให้มันอะไปเล่นกับในแมปอื่นๆ เพราะว่า เขาอะ เป็นผีเขาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเดินหลอก และเขาไม่สามารถอะไรจะทำให้สนุกสนานได้ เราก็เลยรู้สึกแบบว่าสงสารเขาใช่ไหม เราก็เลยเอาตัวละครตอนเนี้ย ไปเล่นกับแมปอื่นๆ พาไปเล่นกับเพื่อนๆ แล้วแล้วเขาก็จะได้ มีความสุขกับ กับเขาอย่างฉันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องใจดีกับมัน เดี๋ยวมันก็จะได้ไปไป ผุดไปเกิดเองนะ เขาก็จะใจดีบ้างแหละ ปกติเขาก็จะปรับตัวเองเป็นคนดีบ้างแหละ คือเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมค้าง อุ้ย
ว้าว ถ้าประชากรเขาเรียกว่าปืนนะเด้อ
อ้าว ตัวละครเดี๋ยวนี้ ตัวละครตัวนี้มาสร้างบั๊กอีกแล้ว บอกแล้วค่ะว่ามันสร้างบั๊กนะคะ มันสร้างบั๊ก บั๊กอีก อ่ะ บอกไปแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ